วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสินค้านะคะจาก adidas นะคะที่จิ๊กได้สั่งมาก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนนะคะทุกคน แล้วก็สินค้าตัวแรกก็ไปพบกับ กระเป๋าค่ะ กระเป๋า adidas นะคะ ซึ่งจิ๊กสั่งมาในช่วงโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะ ก็จะเป็นกระเป๋าสีดำนะคะ ค่อนข้างกว้างพอสมควร อยู่ในราคาที่ สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ Dairy Bot Backpack ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ จะเป็นเสื้อ Tree Spring Tree นะคะ ในราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาท ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะมีแถบ สาม แถบนะคะ จะเป็นแถบที่แบบว่าเออเป็นลายเขอะๆนิดนึงเนาะ เป็นอาร์ตอาร์ตหน่อย ตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นลายแถบๆนะคะ ชื่อค่อนข้างอ่านยากอยู่พอสมควร อันนี้ราคาเต็ม สามพันสองร้อย ได้มาราคาใน หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ มันจะเป็นผ้าลื่นๆ เหมือนกึ่งแบบผ้าไว้สำหรับเอ่อออกกำลังกายเลยโดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสองข้างแล้วก็มีซิปค่ะ แล้วก็มีซิปด้านหลังด้วยนะคะ ไซส์ที่จิ๊กสั่งมาเนี่ยเป็นไซส์ สามสิบสอง นะคะ นี่ คือนางแบบค่อนข้างอ้วนนิดนึงค่ะ ใส่สบายค่ะ แต่ขาค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ นางแบบสูง หนึ่งร้อยหกสิบ อืม ต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะคะ Essential Layer Pants สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส อันนี้กระเป๋าจะไม่มีซิปนะคะ จะเป็นเหมือนผ้าที่แบบ เหมือนผ้าไว้ใส่แบบฤดูหนาวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีแถบ adidas อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คือค่อนข้างพอดีสำหรับจิ๊กเลยในส่วนสูงของ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ กระเป๋าถือว่าไม่ได้สั้นมากนะคะ กำลังดี ต่อไปก็เป็นตัวที่ห้านะคะ Large Logo Tees Skirt นะคะ ก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ไซส์ สามสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นเสื้อครอปค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่เลยของ adidas นะคะ ใส่ก็พอดีเลยค่ะ นี่ ผ้าลื่นค่ะสบายแล้วก็ ตัดเย็บค่อนข้างดีนะคะ เหมือนแบบใส่กับคนที่แบบชอบเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หกค่ะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายไหล่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ตอนแรกนึกว่าใบใหญ่ ทีนี้ใบเป็นใบแบบขนาดพอดีเลยนะคะ ซิปค่อนข้างแข็งแรงค่ะ กระเป๋าใส่ได้หลายอย่างนะคะ มีหลายซิปอยู่ ตัวที่เจ็ดนะคะ ในราคา สามร้อย บาท ไซส์ สามสิบหก นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าแบบผ้ายืดผ้ารัดรูปเลยนะคะ ตอนแรกที่กดสั่งมานึกว่าไซส์มันใหญ่ เพราะว่า สามสิบหก กับฝรั่งอ่ะคือ น่าจะเป็น oversize ตอนแรก แต่ที่ไหนได้ใส่ได้พอดีเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นลูกเล่นของ adidas ที่ทำมานะคะ แขนขวาของจิ๊กเนี่ยก็จะมีชาย เอ่อ เป็นแบบผ้าบางๆนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ แบบพอดีเลยตอนแรก panic มากว่ากดสั่งมาเนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหม เพราะว่ากดสั่งมาแล้วมันอยู่ในขณะที่มันกำลังส่งพอดีค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการสั่งซื้อทางออนไลน์โดยตรงจากเว็บไซต์ adidas เนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ทุกคนเนี่ยต้องรับรู้นะคะ แล้วยิ่ง adidas เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เอ่อไซส์ฝรั่งแล้วมันไม่ได้มาทำแบบ เฉพาะคนเอเชียคือทำมาไซส์ทั่วโลกอย่างเงี้ยทุกคนต้องคำนึงถึงด้วยค่ะ ในส่วนของข้อดีนะคะคือ หนึ่ง สะดวกในการซื้อ สอง ไม่ต้องเดินทาง สาม ราคาถูกค่ะ ราคาถูกนี่สามารถหาโค้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นส่วนลดได้นะคะ ในส่วนของข้อเสียนะคะคือ หนึ่ง ขนาดจะสับสนค่ะ สอง ไม่รับเปลี่ยนรับคืนอย่างเดียว และ สาม ไม่เห็นสินค้าราคาสินค้าจริงค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>